สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ mi2 Diamond Z มิสเตอร์ Diamond Z นะครับผมมาพบกับเกม warz นะครับ แล้วตอนนี้ผมก็กำลังจะไปปะทะกับฝูงคนกลุ่มหนึ่งเนื่องจากเมื่อกี้อัดแล้วแม่งเสือกเด้งออก error กับปีเหลือกับปีหมา หำจรวด เซ็งเป็ด แม่งหลายตัวเลยเนี่ย ไม่รู้ด้วยมันไปทางไหน วิ่งมาดื้อๆเนี่ย แม่งจะโดนแม่งดักยิงหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้โห ดูวิ่งมากู ไม่ได้คิดถึงชีวิตเลย วิ่งมาได้ยังไง ชักอยากจะกลับแล้วสิ เออกลับดีกว่าเบเบ้ เซ็งเป็ด เมื่อกี้อัดอัดอยู่แม่ง เด้งหลุดออกไปเลยอะ เสียลมมากอะ เฟลมากอะเบเบ้ โอ้ ชิตไอ้เหี้ยสว่างจังวะตรงนี้ ต้องการแสงแห่งความมืด โอ้ย มันโคตรโล่งเลยตรงนี้ จะเจอตีนเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ อยู่คนเดียวมานานกับใจ แต่ไม่รู้ว่าจะเจอกับใครบางคนที่เขามีปืน น้ำกับอาหารนั่นก็จะหมดอีก <coughs> ให้ตายสิจ้ากับรถ เจ้าอยู่ไหน ข้าต้องการอาหาร I hungry เฮ้ย ไหนเมื่อกี้กูสะอาดตั้งนาน แม่งเสือกมาหลุดอีก โอ้ให้ตายสิ รู้ไหมว่าทุ่มทุ่มทุนสร้างเนี่ยมันต้องเสียเวลาแค่ไหนเนี่ย แหม ต้องการอัดแค่วิดีโอเดียวเนี่ย โอ้โห ขี้เกียจตัด part จบเร็วเนี่ย ถ้าตัด part จบเร็วนี่คือตายนะเนี่ย โอ้ my god ทำไมมันโล่งเยี่ยงนี้ นั่นไงกูเจอคนละ ฮันแน่ ไปเฮ้ยเหี้ยกูไม่ตามมึงหรอก เห็นฉายาแล้วกูว่าหนาวตูดแล้วเนี่ย ต่างคนต่างไปนะ อย่าได้มาเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ตรงนั้นอะไรอยู่วะ โอ้โห ถ้ามันจะมืดขนาดนี้นะ โอ้โห หายใจซะสะดุ้งเฮือกเลย ไอ้บ้านี่ มีใครอยู่ไหม ใครอยู่หรือเปล่า เก็บเชมไล เอาไปป้าโป่ง อุ๊บ ฮัตชา เราเจอศัตรูทำไงดีล่ะ เราแค่กรีดร้องไปสิ อาจารย์โอ้ยเหี้ยตกใจดูอีย่าเคลื่อน เอาละครับ เราวิ่งมาถึงจุดศูนย์ก็ มีผีเหรอเออเออ เอาละครับ เราวิ่งไปจุดศูนย์กลางนะครับ เราวิ่งเข้าสนามเส้นชัยไปแล้วครับ โอ้โห ข้างในมีใครไหมครับ โอ้โห ไม่มีใครนะครับ โอ้โห ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ โอ้โห เข้าเส้นชัยอย่างสวยงามครับ และสิ่งที่เราทำต่อไปนั่นคือ ยิงผีเค้งครับ เพื่อดึงดูดความสนใจ อ้าว อีเหี้ยกระสุนไม่มี เออ หาดิ วิ่งมาดิสัตว์หานี่ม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 านี่ เปี๊ยะ เสียงดังฟังชัดนะครับผม ตัวเหี้ย เอาละครับ โอ้โห นี่มันโคตรโฉงชาเลยครับ เวลาเสียโดนยิงตายจริงๆเลย มีใครอยู่ไหม โป้ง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 ไม่มีใครอยู่ครับ โอ้ย โอ้โห เนี่ยกูประกาศสงครามเลยนะ ออกมาดิกูประกาศสงครามไปเนี่ยสัส อะจูไหวหรือเปล่าไหวไหวไหวหรือเปล่า ไหวหรือไหวหรือเปล่าเบเบ้ โรโตไม่มีใครกล้า ไม่ใช่หรอกว่าไม่มีใครอยู่ โป้งโป้ง ไอ้เหี้ย เริ่มเสียวตูดวิววิวแล้วไง เอาวิ่ง โป้ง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  นี่แหละปืนที่ใฝ่ฝันครับ นี่คือจุดที่เราไม่อยากให้มันมานะครับ ปิดแม่งเลยครับ แล้วก็เก็บ อาวุธสรรพสิ่งที่เราต้องการ แล้วเราก็ประกาศศักดาครับ โป้ง เออ ประกาศศักดาครับไม่เห็นจะมีใครมาเลยโอ้กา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  คนตั้งเยอะตั้งแยะ มาดิเฮียโอ้โธ่ เออ บวกมาเลย ไม่นะนี่แหละสิ่งที่กูต้องการ เฮ้ยดิไปไหนหมดแล้วไหนสัตว์ เฮ้ยอะไรใครดำๆอยู่ข้างบน มันคือซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้บีบีอาซิงโยเฮเฮ ซอมบี้เฮช็อต เอาเนี่ยสัตว์เฮ้ยไม่มีใครมาเลยเฮ้ยหลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยเราเจอกระสุนมันแล้ว อดาคอนด้า อามาเกดดอน <laughs> ไม่มีใครกล้าเปรี้ยวเลยเหรอ ไอเซิร์ฟที่มีคนเยอะก็เยอะเกิน เสียงหายหมดปะโท ฮะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ขอตัด แต่ตรงเดียวนึงนะครับเพื่อไม่ได้เป็นการเสียเวลา เอาละครับมาต่อกันเลยนี่เซิร์ฟสิบเซิร์ฟที่สิบห้านะครับได้มันเป็นเซิร์ฟที่เฮี้ยนที่สุดครับ ที่ในตระกูลที่ผมเล่นมาเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่เฮี้ยนมากครับสไนเกลื่อน เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่ว่าสไนเกลื่อนมากครับ ไม่ใช่สไนตกเกลื่อนนะครับคนใช้สไนเกลื่อนนะครับ ใจจริงผมก็อยากพิสูจน์ให้ ให้ได้เห็นกันไปเลยนะครับ เดี๋ยวก่อน ทำการเคลียร์กระสุนก่อน มีกระสุนทั้งสองอัน อัลโหลดดรอป อัลโหลดดรอป ผมไม่ใช้หรอก โอเค พร้อมจะไปตายกันดาบหน้ายังครับ สักห้าสิบเอ็ดคนในจุดที่มันใช้สไนยิงกันบ่อยก็คือจุดตรงนู้นครับ นู่นนะตรงนู้นนะมันจะมีคน คนเหี้ยๆหมอบอยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็ดักยิง นี่ไม่ดีผมกำลังสองนี่อาจจะมีกระสุนสวนกลับมาแล้วก็ตายในที่สุดนั่นเองนะครับ เอาประสานอาหารข้ามกันเลยทีเดียว เนี่ยเวลามันเงียบเกินไปมันก็อ่ะนะ สักครู่นะครับ อ่าครับเมื่อกี้ต้องขออภัยนะครับเนื่องจากหมามีเรียก ก็เลยต้องไปทำภารกิจอะไรนิดหน่อย อ๋อเปลี่ยนกระสุนนิดหน่อย นี่ปืนพกบานเลยนะ โอเคแล้ว พร้อมจะลุยกันมานานแล้วทุยหาเขี้ยว มีความคิดไหมว่าจะมีคนอยู่ที่นี่หรืออาจจะมีพลังงานบางอย่างอยู่ก็เป็นได้นะครับผม ถ้าออกไปคิดคิดว่าจะตายไหมครับ ผมว่าไม่ตายหรอกครับแค่ไม่เหลือซาก สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ครับคือจุดประกาย นักวิ่งให้มารวมตัวโดยที่เรา นี่ครับ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็มีคนมาเองเลยครับ เชื่อผมสิครับ ผม ผมรู้ครับ ผม ผม ผมเรียนมานะครับ นี่ การเป็นบริหารผีไว้ในตัวนั่นเองครับ อ่ะ มีใครอีก มายงมายายาอะไรครับ ผมไม่รู้ครับ ผมเมาครับ โอ้โห กระสุนหมด กระสุนหมด เฮ้ย มึงอยากชินกระสุน มึงก็บอกกูดีๆสิครับ แล้วก็จัดให้ครับ เนี่ยครับหน้าผมเองก็บอกครับ นี่ครับ ปืนพกกลยิงแม่งเลย อ่า เอานาคอนด้าโนแอมโม ทิ้งสิครับ โอ้โห คนมันเยอะได้ใจนะครับผมครับ คนมันเยอะแต่ว่าคนมันอยู่ไหนนี่สิครับ อาจจะมีพลังงานบางอย่างที่กำลังส่องผมอยู่ก็ได้ เพื่อความไม่ประมาทผมต้องชักอีดีเซิร์ตออกมา เพื่อเตรียมพร้อมรบนะครับ ต้องอยู่อย่างนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ แหมคนตั้งเยอะตั้งแยะนะครับ มันไปสิงอยู่ที่ไหนกันหมดนะครับ ที่นี่มันช่างเงียบเงียบ โอ้ my god มันได้ยินเสียงมันคงจะเจียวหดหำหดกันมาเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า เฮ้ย ไอ้เชี่ย แม่งมีคนอยู่แถวนี้สัส หนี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 อะไรประมาณนั้น แต่จริงๆแล้วบางคนมันก็ไม่ใช่นะครับ บางคนกันว่า ไอ้สัตว์ไม่อยู่นี่เออรวมตัวรวมตัว ล้อมมันล้อมมัน เห็นมันออกมามันเลยยิงแม่งเลย พอผมกระโดดออกไปแค่นั้นแหละโผล่ข้างทิวทิว บ้าไปแล้วนะครับ ใจจริงผมก็อยากออกไปนะครับ เออผีมาแล้ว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  เฮ้ยเมื่อกี้ใคร เฮ้ยโธ่อะไรวะ โอ้โหเซ็งเป็ดเลยอ่ะ เสือหกเออได้ได้เดี๋ยวกูมาเอาคืนเดี๋ยวกูมาเอาคืน รอกูแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่ง นาทีที่ไม่มีฉันเธอเหงาหรือเปล่า <coughs> กูมาเอาคืนนะครับ ไอ้เหี้ยมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่กันแล้วมันยิงได้เลยเหรอวะ เอาละครับ เอาตัวนี้มาถ้าตายก็พอพอกันทีครับ เอาอาสารอาหาร อาหารค่ำกันเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับ เรามาลุ้นกันครับ นี่อย่ามากล่าวว่ากูนะครับ ถ้ากล่าวว่ากูแล้วน่าจะรู้นะครับว่าเป็นยังไง เขาถึงได้เรียกว่าอย่ามาแย่โซฮานั่นเองครับ กูขอปืนที่จำเป็น สำหรับกูก่อนแล้วกัน ไอ้สัตว์กระเป๋าหนัก เอายังไงดีผีแม่งก็โอ้โหลองซะไอ้เหี้ยรำคาญ แม่งรำคาญชิบหาย ให้กูได้เก็บของจะมีความสุขหน่อยก็ไม่ได้ เอาละ ผมว่าผมคงจะพอแค่นี้แหละครับ เฮ้ย เหนื่อยนะครับ เอาบอกได้ครับว่าเหนื่อย ให้มันแหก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 อย่างนั้นแล้วของก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยแหละ <laughs> ผมว่าผมได้ล้างแค้นแค่นี้ผมก็สุขใจแล้ว <laughs> ผมได้ของมาแบบเป็นอะไรที่คุ้มค่าถ้าผมสามารถเอากลับได้ได้นะครับผม เป็นการเล่นที่เชี่ยมากครับ <laughs> ดูซะก่อนเดี๋ยวความคุ้มค่าเดี๋ยวโห มันคุ้มค่านะมันคุ้มค่ากับที่ค่ามันนะครับ กระเป๋าอะไรดิ โอ้โห หวานจีเลยเงี้ย โอเคครับสำหรับ ช่วงนี้ก็คงจะพอเป็นแค่นี้นะครับ เล่นให้ดูเพื่อความเร้าใจเป็นแค่ชั่วคราวนะครับว่าคนเราสามารถตุ๋ยกันได้เสมอนะครับเมื่อกี้เป็นคอมพิวเตอร์ easy นะครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ว่าสู้ยากนะเออเออเออโอเคครับแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่ครับใน การตายครั้งหน้าของผมนะครับสวัสดีครับ